เออเอานะครับนะ นี่แหละครับมันเป็นผลกรรมผลเวรไง มึงทำกับพ่อกับแม่ไง หวังจะเอาอีนี่เข้ามาเพราะอะไรครับ อยากให้มาทำร้ายพ่อแม่ตัวเองอย่ามาร้องเรียนเรื่องหลังกงหลังคาล่ำอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นไหมล่ะ อ่า มึงไปคุยกันแล้วไปคุยไปอยู่ด้วยกันไปทานข้าวด้วยกันขี่รถมาน้ำกันดีๆบัดเนี่ย ไปด้วยกันไม่นานเท่าไหร่บัด <laughs> อ่า มากโอ้ย ก่อนสิปีใหม่กับบัดตะโกนอยู่หน้าเฮือนแม่พ่อแม่เจ้าของบัดนี่ มึงแน่จริงมึงลงมาเลย มาลงมาเลย มาคุยกันสิ มาลงมาเลย
เพิ่นว่าจังไดว่า
อืม
อันทำไมถึงสก
<coughs> ยายมานี่มานี่ยายลงมา
ทำไมถึงเป็นคนสกปรกอย่างนี
เออ้ทำไมเป็นคนสกปรกแบบนี้อ้าว
เออสกปรกบอกคนอื่นเตือน
มาเนี่ย มึงเขาเขาหูจักดี นะคะเขาบอกเขาสอนมึงนะมึงมึนไง อืม ทำไมถึงเป็นคนก็สกปรกแบบนี้ครับป้า
มีอายุนะต้องทำตัวให้คนเคารพนะ
เออ เมียอยู่ต้องทำตัวให้คนเคารพนับถือนะป้านะอย่าทำตัวเหมือนซากปรักหักพังนะป้านะนะ เอออย่าทำตัวไร้ค่านะเหมือนของหมดอายุเหมือนของเดนนะป้านะ บัดนี้เอา ตายแล้ว นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> อันนี้แหละกรรมทำงานแล้ว กรรมย้อนสอนแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะมึงไม่มีความจริงใจกับใครเลย นะครับมึงเอาตัวรอดเป็นยอดดีไง พอที่อะไรครับเรื่องจะเข้าตัวไงมันจะไม่เข้าตัวยังไงมันมีแชทไงมันมีหลักฐานไง
อืม
มันคงระแคะระคายใจแล้ว เออบักทนายมันคงระแคะระคายใจอยู่แล้วในนิทานเรื่องนี้นะ กับมึงไปแชทคุยแบบนั้นไง ไปพูดแบบนั้นไงมึงก็จะบอกว่าอะไรแชทปงแชทปลอมอีกทีนี้ นะมันจะไม่คิดได้ยังไงทีนี้
ปลอมแชทบ่
นะ โอ้ตายแล้วบัดนี้
อวตารเป็นคนพิมพ์บ่แต่ละเรื่อง
นี่นะคะอวตารเป็นคนพิมพ์อย่าไปเชื่อนะคะนะอย่าไปเชื่อ
ไม่ใช่ช่องจริงค่ะ
ไม่ใช่ช่องจริงค่ะนะ
แชทปลอม
ไม่ว่าแต่เรื่องอะไรหรือเราจะเงียบนะคะ
ไลน์ปลอม
มันก็เอาไปลงเหมือนเดิมน่ะนะช่องเก่าน่ะนะช่องเก่าน่ะตัวดีนะอย่าให้เจอนะช่องเก่านะ ระวังตัวด้วยนะอย่าหาว่าไม่เตือนนะหยุดได้หยุดซะ เก่าโดนตลอดบัดนี้ช่องเก่า
อยู่ทำ อยู่ในทำเนี่ย
หยุดได้หยุดซะ นะหยุดจะหาว่าไม่เตือนนะจะหาว่าไม่บอกนะหยุดได้หยุดซะนะ อืมอย่าทำอีกนะเรื่องแบบนี้นะจะหาว่าไม่เตือนนะเก่านะ <laughs> เก่าโดนตลอด <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องโอ้โหแต่มาห้ากูจะหัวเนาะบัดนี้อ้าวเขาบอกเขาเตือนคือบ่ฟังนี่ล่ะฮะ อะไรกรรมเวร
อันที่จริงนะก็มันก็เป็นคนเบาล่ะ
เออกับมันล่ะเป็นคนเว้าน่ะแซดเอิงน่ะ
แต่มันบ่เคยยอมรับอย่างดอกอีนี่
มันบ่ได้ยอมรับอย่างจะมันมัน
แล้วแต่นะคะใคร จะไปต่อคอนเทนต์หรือใครจะไปพูดต่อ
ใครจะไปพูดยังไงนะคะ
จะไม่พูดอีกแล้วนะคะ
ใครจะไปพูดอะไรก็แล้วแต่ค่ะใครจะไปต่อคอนเทนต์อะไรนะไม่ได้สนใจเลยไม่ได้สนใจเลยสักเม็ดเลยค่ะนะไม่ได้สนใจเลยใครจะพูดอะไรเชิญค่ะ
ไม่งืดจังเม็ดเลยค่ะ
ไม่ขายแม่ไม่ละค่ะผ้าวันนี้นะก็โมโหเลยค่ะนะนายพูดนะ
ดูหัวข้อไหมคะ คนที่จะซื้อผ้านะคะ
ดูบ้างสิค่ะต้องเบิ่งหัวข้อไม่ได้ซื้อผ้าผม
เมื่อแต่ขายของมันสิประกาศว่าขายของเด้อ
วันนี้เปิดร้านเอาต้องเบิ่งเด้อแต่ว่า วันนี้เปิดร้านนั่นซื้อเลยแต่ก็ว่ามันดูหัวข้อมันเข้ามานั่นน่ะจะมาซื้อทำไมหมอ ต้องเบิ่งหัวข้อต้องเบิ่งอารมณ์ผมเด้อเอากูกัดย่านนะเนาะพวกกูเป็นลูกค้าก่อนนะเนาะย่านถึกด่าเนี่ย ดูไหมล่ะหัวข้อนั่นน่ะนะ ขายไหมล่ะโอ้ยกับบันนี้ให้ว่า เอฟ ซี ให้ว่าลูกค้าผ่านเขาจะซื้อกับบ่ขายบันนี้สูนเอง โอ้ย ดูไหมล่ะหัวข้อ <coughs> ไปเว้าใส่ลูกค้าอีก <laughs>
ไม่ดูเวลไม่ดู
คือ คือที่
เวลาสิ
ไม่ไม่ไม่ดูเลยเนาะหัวข้อนั้นดูไหมหัวข้อนั่นน่ะ จะมาซื้ออะไรตอนนี้ โอ้ยเขาก็บ่จักเลยเนาะนะอันจะไปให้เขาหลายนั่นน่ะอืมให้เอาลูกค้าบัดนี้โอ้ยตายแล้ว โอ้ยให้เอาลูกค้าบัดนี้พี่น้อง เอฟ ซี นะ เห็นไหมล่ะหัวข้อนั้นมาซื้ออะไร ไม่ขายค่ะ อืมไม่ขายค่ะนะอย่ามาซื้อ ดูบ้างหัวข้อนั่นน่ะ โบครับบัดนี้ลูกค้ากันหน้าแตกไปบัดนี้ก็จะไปซื้อกระไรบัดนี้ <laughs> ไปให้เอาลูกค้า คือสิสูนแห้งกับวันนี้
มันจะต้องมีการโดนตำหนิมาจาก
มันสิสูน เออนะ <coughs>
มาจากทนวยแน่นอนเลย มันจะมันจะต้องมีการแบบว่า
ฮะ <coughs>
ถูกตำหนิหรือว่า
มัน
อย่าง
มันคงจะถูกตำหนิเลยเนาะ
หรือว่าถูกถา
คุณ
ถามมา
คุณพูดให้ผมแบบแบบนี้ใช่ไหมว่าผมเอาแพงเอานั่นใช่ไหมคุณต้องออกมาแก้ตัวให้ผมด้วยนะคุณต้องออกมาอธิบายให้ผมด้วยนะผมเสียหายนะแบบนี้นะ
อืม
ค่ะค่ะพี่ธนวยค่ะเดี๋ยวหนูจะมาพูดนะ แต่เกาเงียบกริบเด้อบัดนี้คือสิศูนย์แห้งคงจะ ออกมาว่ากันแล้วออกมาด่ามาว่ากันออกมาตำหนิกันแล้วไง บางนั่นแห่งย่านเสียหายอยู่บัดนี้โอ้ <coughs> แห่งย่านเสียหายอยู่ย่านตำหนิจังท่านจะที่ ออกมาแก้ตัวให้ผมด้วยนะออกมาพูดให้ผมด้วยนะบัดนี้ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ย้อนออกมาเว้าเนี่ยก็เลยศูนย์นะแม่มื้อนี้ อ่าโอ้ยขึ้นคำมาร้อยแปดเลย ของกับบ่ขายไหม ดูบ้างสินะหัวข้อนั่นน่ะบัดนี้ ห่างเอาลูกค้าที่ โอ้กูฮาเลยนี่กูที่สูนแห้งสุดคักสุดแน่นอน โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี ดูบ้างสิหัวข้อนะอืมนะบักฮานะก็โทรมาโทรมาคุยโทรมาตำหนิไง คุณพูดแบบนั้นจริงจริงไหมครับ อ่า คุณว่าผมจริงเปล่าถ้าไม่พูดก็ผมเสียหายนะแบบนี้นะ เอาให้คนอื่นมาพูดทำไม แชทเป็นของคุณจริงเปล่านะหนูไม่พูดค่ะพี่ธนวยค่ะหนูไม่ได้ไม่ได้ว่าเลยนะว่าพี่ธนวยเอาเพลงไม่เอาเพลงนะคะนะ
อีนั่นมันใส่ร้าย
ไม่ได้พูดเลยค่ะอีเวนนะมันใส่ร้ายหนูค่ะนะอย่าไปเชื่อมันเลย แชทเขาก็ปลอมขึ้นมาเองค่ะนะอย่าไปใส่ใจอย่าไปสนใจเลยนะอืม ต้องมั่นใจค่ะเชื่อหนูเลยนะ ต้องเชื่อมั่นค่ะนะเราทำงานด้วยกัน อย่าไปอย่าไปคิดเรื่องแค่นี้ กับพวกเอ่อกับพวกอ่อนปากหอยปากปูเลย เออมันจะพูดก็พูดมันพูดไป บัดนี้ครับบัดนี้โว้ยบัดนี้ก็จะเป็นตาสั้นล่ะบัดนี้ ก็เลยออกมาแก้ไง <coughs> ออกมาแก้ออกมาแก้คงแก้ข่าวไง อ่าเห็นไหมล่ะถึงอารมณ์เสียไงวันนี้
รอฟังองค์แดงแบบนี้
อ่าเดี๋ยวรอฟังอีโอ่งแดงนะครับอีขี้ข้างๆนี้นะครับเบ่งยางทำพิษแล้วนะอ่าไม่ใช่ไหมกุฏินะเอาบอกกุฏิ เอาบอกผู้สาวนะโอ่งแดงนะนะ <laughs> เอาไปอยู่น้ำในกว่า <laughs> เออนะครับพี่โอ้มันบอก มันบอกมีกลุ่มพวกบันทอนมาสันเหรอโอ้ยบอกว่ากลุ่มมีกลุ่มบันทอน <laughs> เอาเอาบอกโอ้ยบาทนี้เนาะเอาบาทนี้เออได้การเลยนะนะทั้งอวบทั้งขาวบาทนี้ อีหน้ากากนี่มัน ยังยอมแพ้ได้ว่าเรื่องนมเนี่ยนะที่หนึ่งเลยนะ โอ้แล้วมันมากแตงโมเพิ่นมาพาเดียวมาอวดของกูมันของแท้แต่มันบูดเฉยๆมา <laughs> เออแต่ของกูมันบูดเฉยๆนะนะ <laughs> โอ้ยตายเลยเป็นธรรมห้าครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะอืม ทั้งศูนย์ทั้งหยังแหละไปยังยาได้แล้ววันนี้พี่น้อง เอฟ ซี นะ มันโทรหากันแล้ว <coughs> มันโทรหากันแล้วบางขัวลูกนิมิตให้ออกมาชี้แจงให้ออกมาไลฟ์สดไง อ่าผมเสียหายนะแบบนี้คุณไม่เชื่อใจผมไหม คุณต้องออกมาพูดถ้าคุณไม่ได้พูดถ้าคุณไม่ได้แชท เออถ้าคุณไม่ได้เล่าให้มันฟัง เออผมเสียหายได้แบบนี้นะ <coughs> นะ อ่าคุณเสียหายนะแบบนี้นะ อ่าผมเสียหายนะ มันก็เลยติงตายออกมาพูดไงเห็นไหมพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม นะ อ่า